แตกหนึ่งที่หน้าช่องของลุงหนวด GoalGoalGoa เมื่อคืนที่ผ่านมานั่นก็คือทางด้านโครเอเชียมาตามนัดส่วนอีกสามตัวตุยเย่ไปแหมเสียดายอิตาลีจริงๆไปพลาดโดนอิสราเอลเยอะไปหน่อยและก็สวีเดนอยู่ๆก็แพ้โคโซโวเฉยเลยหักปากกาเซียนเพราะนั้นไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้ลุงจัดให้ใหม่แต่ถ้าใครยังรู้สึกว่าหน้าช่องมันไม่จุใจอยากได้มากเต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือแตกลั่นทุ่งอิ่มแป้กันยกบ้านแบบนั้นที่ใต้โปรครับมีคำตอบให้สำหรับพวกคุณคุณคุณทั้งหลายที่รออยู่เพราะนั้นใครยังไม่เคยเข้ารีบเข้าไปครับที่ใต้โปรของดีมีเพียบครับแล้ววันนี้ขออนุญาตจัดต่อเลยครับสี่คู่โดนใจจะมีคู่ไหนบ้างเดี๋ยวนี้ลุงจัดให้ครับพี่น้องเริ่มกันที่คู่หนึ่งครับเป็นการคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก ครับระหว่างทางด้านฮังการีเจอกับทางด้านโปรตุเกสครับในเวลาตีหนึ่งสี่ห้าครับโดยผลงานของฮังการีครับตลอดห้าเกมที่ผ่านมาเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแพ้สามชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแต่สองเกมล่าสุดนี้ไร้พ่ายนะครับโดยเสมอหนึ่งชนะหนึ่งครับส่วนด้านโปรตุเกสครับผลงานห้าเกมที่ผ่านมาดูดีกว่าทางด้านฮังการีครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับและไม่แพ้ใครมาติดต่อสี่เกมติดๆแล้วสำหรับทางด้านโปรตุเกสครับและวันนี้ครับทั้งคู่มาเจอกันโดย Head to Head เกมล่าสุดเนี่ยเป็นทางด้านฮังการีครับที่เปิดบ้านแพ้ต่อโปรตุเกสไปศูนย์ประตูต่อสามครับและผลสกอร์ส่วนใหญ่แล้วครับเป็นโปรตุเกสที่ทำได้ดีกว่าเวลาเจอกับฮังการีครับแล้ววันนี้ครับด้วยเพดานที่ให้โปรตุเกสมาหนึ่งครับสำหรับมุมมองลุงลุงมองว่าไปได้ไปไหวครับเพราะในมุมมองส่วนตัวลุงเนี่ยฮังการีเนี่ยในช่วงหลังเนี่ยถึงแม้ว่าสองเกมล่าสุดจะไม่แพ้ใครก็จริงครับแต่เกมล่าสุดไปสะดุดกับทางด้านไอร์แลนด์มาสองประตูสองเฉยเลยครับและทางด้านโปรตุเกสครับเมื่อเทียบมาตรฐานแล้วโปรตุเกสมาตรฐานดูดีกว่าชื่อชั้นผู้เล่นดูหวังพึ่งได้มากกว่าครับเพราะนั้นสำหรับมุมมองลุงครับจับไปที่โปรตุเกสครับพี่น้องมาต่อที่คู่ที่สองครับเป็นงานคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก ครับระหว่างทางด้านนอร์เวย์เจอกับทางด้านมอลโดวาครับในเวลาตีหนึ่งสี่ห้าครับโดยผลงานของนอร์เวย์และมอลโดวาครับคนละขั้วกันเลยครับห้าเกมที่ผ่านมาของนอร์เวย์ชนะห้าเกมติดต่อกันแต่ทางด้านมอลโดวาครับห้าเกมที่ผ่านมาแพ้ห้าเกมรวดครับและเกมล่าสุดที่คู่นี้เจอมาครับเมื่อเดือนมีนาคมปีนี้แหละครับเป็นทางด้านนอร์เวย์ครับที่ถล่มทางด้านมอลโดวาไปศูนย์ประตูต่อห้าครับวันนี้กลับมาเจอกันครับสำหรับมุมมองลุงครับเพดานเนี่ยให้มาสองนิดๆครับลุงมองแล้วครับมีโอกาสที่จะไปถึงตามที่เพดานตั้งไว้และมีโอกาสเกินไปด้วยซ้ำครับเพราะว่าคุณภาพของนอร์เวย์ตลอดห้าเกมที่ผ่านมาไร้พ่ายมาตลอดห้าเกมติดครับและสามเกมล่าสุดเก็บคลีนชีทได้ทั้งสามเกมครับดูแล้วประสิทธิภาพเกมรุกและเกมรับถือว่าใช้ได้เลยแล้วเมื่อเทียบกับทางด้านมอลโดวาครับโอ้โหพร้อมที่จะโดนอยู่เสมอครับแล้ววันนี้ครับไม่แปลกใจครับที่วันนี้เพดานให้ทางด้านนอร์เวย์มาขนาดนี้ครับเพราะนั้นจัดไปที่นอร์เวย์สบายใจครับพี่น้องมาต่อที่คู่ที่สามครับเป็นการคัดบอลโลก สอง องพันยี่สิบหก ครับระหว่างทางด้านอาเซอร์ไบจานเจอทางด้านยูเครนครับในเวลา ห้าทุ่มครับโดยผลงานของอาเซอร์ไบจานครับตลอด ห้า เกมที่ผ่านมาครับเก็บชัยชนะไม่ได้เลยครับแพ้ไปถึง สี่ เกมเสมออีก หนึ่ง เกมครับส่วนทางด้านยูเครนดูดีกว่าเล็กน้อยครับโดยแพ้ สาม ชนะ สอง ครับและเกมล่าสุดที่คู่นี้เจอมาครับเป็นทางด้านยูเครนครับชนะอาเซอร์ไบจานไป หก ประตูต่อศูนย์ครับวันนี้กลับมาเจอกันครับเพดานน่ะให้ทางด้านยูเครนมาหนึ่งครับเทียบคุณภาพแล้วทางด้านยูเครนดูดีกว่าทางด้านอาเซอร์ไบจานครับและผลงานในช่วงนี้อาเซอร์ไบจานเก็บชัยชนะได้ยากลำบากเหลือเกินครับแต่ทางด้านยูเครนครับไม่ได้ดีไปกว่าเขาเท่าไหร่แต่ก็คุณภาพยังดูดีกว่าเมื่อเทียบใน ห้า เกมที่ผ่านมาครับเพราะนั้นสำหรับมุมมองลุงให้มาหนึ่งสำหรับยูเครนลุงมองว่าไปได้ไปไหวจัดไปที่ยูเครนครับพี่น้องต่อที่คู่ที่สี่คู่สุดท้ายครับเป็นการคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก โซนอเมริกาใต้ครับระหว่างทางด้านเอกวาดอร์เจอทางด้านอาร์เจนตินาครับในเวลา หกโมงเช้าครับโดยผลงานของเอกวาดอร์ครับตลอด ห้า เกมที่ผ่านมาเนี่ยเสมอ สี่ ชนะ หนึ่ง ไร้พ่ายครับแต่เสมอกันมาติดต่อ สี่ เกมติดแล้วครับส่วนทางด้านอาร์เจนตินาครับเมื่อเทียบผลงานแล้วดูดีกว่าครับชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ไร้พ่ายเช่นเดียวกันแต่ผลงานอาร์เจนตินาค่อนข้างดีครับแล้ววันนี้เนี่ยเพดานเนี่ยเขาให้มาได้เลือกได้ลุ้นแต่สำหรับลุงครับลุงมองเป็นท่านรองอาร์เจนตินาครับด้วยขุมกำลังและผู้เล่นชื่อชั้นดูดีกว่าทางด้านเอกวาดอร์เล็กน้อยนะไม่ได้บอกว่ามากมายและคู่นี้ครับลุงมองว่ามีแววออกเสมอก็ค่อนข้างสูงครับแต่ถ้าวัดกันตามเนื้อผ้าครับอาร์เจนดูดีกว่าจะไปที่ฟ้าขาวอาร์เจนตินาครับพี่น้องก็จบลงไปกับ สี่ คู่โดนใจประจำวันนี้ถ้าใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้ครับที่ใต้โปรของดีมีเพียบใครไม่เคยเข้ารีบเข้าไปนะครับแล้วเจอใหม่คลิปหน้านะจ๊ะพี่น้อง